เซอร์ไพรส์ นักร้องหนุ่มควงเจ้าสาววิวาห์เรียบง่าย ขอแสดงความยินดีกับนักร้องหนุ่มคนดัง อุ๋ยนทีหรืออุ๋ยบุดด้าเบลส ที่ล่าสุดเข้าพิธีวิวาห์กับเจ้าสาวคนสวยออน ออนนลิน บรรยากาศงานเป็นไปอย่างเรียบง่ายแต่อบอุ่นท่ามกลางครอบครัว รวมไปถึงเพื่อนสนิทของทั้งคู่เข้าร่วมงาน ในขณะที่จี๊บเทพอาจเจ้าของค่ายเพลง Love Is ได้โพสต์ภาพบ่าวสาวในพิธีพร้อมกับข้อความว่า ยินดีกับออนและอุ๋ยด้วยนะครับ